เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ผลิตตัวซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์เองนะครับทำให้เทคโนโลยีที่การใช้งานของเราเนี่ยค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงผู้ประกอบการเนี่ยได้รับความพึงพอใจสูง สวัสดีครับผมกอบเดช นามประกายนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท Advance Web Service จำกัดมหาชนครับ ตอนนี้ทางบริษัทเรามีอยู่3 Product นะครับ Product แรกก็คือตู้เติมเงินกระปุกนะครับเป็น kiosk ที่สำหรับรับจ่ายเติมเงินแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับทั่วทั้งประเทศไทยนะปัจจุบันนี้ครับ Product ต่อมาคือตู้ vending ครับเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับทั้งขนมเครื่องดื่มซึ่งก็เป็นเทรนด์ที่เป็นความต้องการของตลาดอยู่ณปัจจุบันนะครับส่วนตัวที่ 3 เป็นน้องใหม่มาแรงนะครับเป็น Q-Box เป็นตู้ซักอบผ้านะครับเติมเหรียญก็ได้จ่าย QR code ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถดูบนสื่อไลน์หรือบนเว็บได้นะครับทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ครับเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ผลิตตัวซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์เองนะครับทำให้เทคโนโลยีที่การใช้งานของเราเนี่ยค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงทำให้ผู้ที่นำไปใช้งานเนี่ยได้รับความพึงพอใจสูงไม่ว่าจะเป็นตู้เติมเงินนะครับ ตู้ vending แล้วก็ตัวตู้ซักอบผ้านะครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้ IoT กำลังมาสู่ชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับ Internet of Things เนี่ยคือทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสะดวกสบายในการใช้การทำงานเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่ง 3 ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Internet of Things เราคงต้องปรับตัวเข้าหามันนะครับปฏิเสธมันไม่ได้นะครับ ง่ายมากเลยครับการรับสมัครตัวแทนของเราเนี่ยเพียงแต่ท่านสนใจและท่านทักมาถามทาง Facebook หรือทาง LINE ก็ได้นะครับโดยถามรายละเอียดคร่าวๆครับว่าท่านมีแนวคิดในการทำธุรกิจด้านนี้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีการลงทุนที่ค่อนข้างน้อยครับเริ่มต้นที่ประมาณ 2-3 แสนบาทขึ้นไปแล้วเราก็ค่อยๆมีเทรนนิ่งกันให้ท่านเข้าใจธุรกิจแล้วก็สามารถทำงานกับเราได้มีรายได้มั่นคงแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าไม่เคยรู้จักธุรกิจนี้มาก่อนแล้วจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีทีมฝึกอบรมที่มืออาชีพอยู่แล้วครับ เราเน้นไปที่ digital marketing นะครับสื่อออนไลน์ทุกสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าเป็น Facebook Line นะครับทุกๆช่องทางนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคที่สนใจในสินค้าเหล่านี้ได้รับรู้ถึงตัวสินค้าได้มากขึ้นยิ่งขึ้นครับ ครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มองเห็นอนาคตของการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับถ้าคิดว่าการที่เราลงทุนในสิ่งนี้ได้เงินลงทุนคืนภายใน 1-2 ปีเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกันครับและตอนนี้ เรายังต้องการตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากครับจังหวัดละ1ท่านนะครับจะได้ช่วยกันในการทำตลาดนอกเหนือจากที่ท่านได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยเรายังมีตัวแทนขายอิสระที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วที่จะช่วยท่านในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มเติมให้ท่านได้ขายสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของบริษัท Advance Web Service จำกัดมหาชนได้เลยครับ